ร้อยว่าบาท ถูกเจ๊กๆเลยร้อยว่าบาทซึ่งตัวนี้เป็นเคียงสแตนเลสนะครับนี่ตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับ food grade เลยซึ่งฝั่งนี้นะครับเป็นวัสดุเกรด พี พี ตัวนี้อีหั่นผักหั่นผลไม้ได้ได้เลยซึ่งของเขามีตรงนี้เห็นไหม ไว้ขูดกระเทียมอ่ะ
อืม
เฮ้ยตัวนี้ร้อยว่าบาทไอ้เคียงนี่พีพีเทียบกันนะครับเคียงไม้เคียงไม้ผมก็ซื้อมาประมาณร้อยหกสิบนี่เป็นไม้ได้เรียวไม่รู้นะแข้งๆดูดิ
อืม น่ากลัวมาก
อันนี้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อราที่ทุกกระป๋องเลยนะแต่แบบไม่ใช่แบบนี้มาซึ่งพอได้มาเจอแบบนี้รู้สึกว่าเออแบบนี้มันทำความสะอาดง่ายกินไม่ติดเคียงซึ่งการสบายใจได้เลยเชื้อโรคไม่มีเนี่ยดูดิบ้านผมเมื่อก่อนใช้แบบนี้ซึ่งไปเจอใน TikTok มาครับ ราคาแบบไม่ได้แพงเลยนะใช้ยาวๆไปเลยตัวเนี้ยได้หลายปีเลยดูดิไม่ได้บางเลยราคาร้อยกว่าบาทนะครับมีซ่องหน้าตัวนี้หั่นผักผลไม้ซึ่งตัวนี้ซับเนื้อหั่นเนื้อ หม้อมาครับบันไม่มีเด็กไอ้ได้แบบนี้นะครับแนะนำแบบนี้เลยเพราะมันทำความสะอาดง่ายถึงราคาไม่แพงเขาจัด flash sale นะใครจะซื้อเคียงไม่อยู่ไปจัดอันนี้มาเลยครับคุ้ม